สวัสดีครับ FC ทุกคน ลุงหนวดเช่นเดิมครับวันนี้ลุงหนวดพาเปลี่ยนบรรยากาศมาทำของหวานกันครับของหวานกันดูสิ ลุงนึ่งเพิ่งสุกตะกี้นี่ ทำข้าวหลามครับข้าวหลามใส่ กะลามะพร้าวนะใส่กะลามะพร้าว เอาแบบสไตล์คนอยู่เมืองนอกเนาะคนอยู่เมืองนอกไม่ใช่เมืองไทย จะทำแบบใส่กะลามะพร้าวแล้วเอาเข้า อบเข้าไปในเตาอบดู มันก็รสชาติก็คล้ายๆเราเผาแหละครับเหมือนเผา เลย ลองทำดูคราวที่แล้วลองทำ กินดูติดใจครับชอบนี่ลุงนุ่งนึ่งข้าวเหนียวดำใส่ใบเตยแล้วก็เผือกครับใส่เผือกด้วย แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อน ทำเสร็จแล้ว มาลองดูนะครับลองติดตามชมด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะลองลุ้นด้วยกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนครับผมตามมาเลยครับผม สวัสดีครับมาตามมาครับผมมา พาทำอาหารวันนี้ทำข้าวหวานกันดูเนาะว่าจะเป็นยังไงครับตามมานะครับผม ดู <laughs> สิ ติดใจเลยวันนี้ลองทำให้กินให้ชมกันดู ทำแบบสไตล์คนของคนอยู่เมืองนอกเลยครับเลยกะทิเราก็ต้องใช้กะทิกระป๋อง เอา ใบเตยลุงเอาไว้โปะ ไว้บนหน้าเนาะให้บนหน้าตอนช่วงอบอยู่ ได้ข้าวเหนียวได้ พร้อมกันแล้ว ลุงจะเอากะทิตั้งไฟก่อนให้มันร้อนก่อนเนาะค่อย ข้าวเหนียวลงแล้วน้ำตาลลง กะทิลงไปแล้วครับลงกับน้ำตาลเกลือนิดหนึ่ง สูตรสไตล์ของลุงหนวดนะครับลุงหนวดอยู่เมืองนอกครับ ดูหน้าตาจะเหมือน เมืองไทยไหมเอ่ย รอให้ร้อนสักพักก่อน ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว ลุงจะ มูล ข้าวเหนียวดำกับเผือกกับรวมมันไปเลย รวมกันไป เดี๋ยวไว้นิดหนึ่งเอาไว้ราดตรงหน้าตอนที่เรา กำลัง อบอยู่ ครับมุนไปสักพักหนึ่งนะครับ ลุงจะปิด คุมไว้นะครับปล่อยไว้สักพักนะครับปล่อยไว้สักพัก หาอะไรปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยว ครับเปิดฝาแล้ว หลังจาก20 นาทีต่อมาครับเปิดฝาพอดีลุงก็จะเอา มะพร้าวลงไปเลยนะเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ ลงไปเลยไปไม่รออะไรไป คนให้เข้ากันเลย ตัดครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลุงกำลังจะเอาเข้าเตาอบนะ เข้าเตาอบสัก ประมาณ40 นาทีครับ คอยดูว่าเป็นไง เข้าเตาอบ ประมาณ200ครับ220 องศาครับ คอยดูนะประมาณ45 นาทีครับ คอยดูลุ้นดูด้วยกันนะครับหน้าตาเป็นแบบไหน โอเคครับโปรดติดตามชมต่อไปครับผมปิดฝาก่อน <laughs> โอเคครับทีนี้ได้เวลาเปิด เตาอบแล้วพี่ ลุงครับญาติปิดก่อนนะปิด ครับปิดแล้วโอเค เปิดดูซิเป็นยังไงบ้าง หลังจาก45 นาที โอ้ เกรียมกันกำลังเดือดฟ่อนๆอยู่ข้างใน ลุงจะเอามือเข้าไปดึงออกมาได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวกันนะ ลุงขออนุญาตเอาใส่ถุงมือ นะดูสิ เป็นยังไงว่าหน้าตาเป็นยังไงเหมือนเมืองไทยไหม <laughs> ครับชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วได้ทานเท่านี้ก็โอ้บุญโขแล้วครับ โอ้เดี๋ยวมือหนึ่งก็จับกล้องมือหนึ่งก็จับนี้ ได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว ได้ไหม วายร้อน ร้อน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  เดี๋ยวนะ แล้วขออนุญาต แป๊บหนึ่งเดี๋ยว โอ้ดูสิทีนี้ กำลัง ร้อนแล้วก็เกรียมๆด้วยสิ ทานคนเดียวได้สาม กะลามะพร้าว ร้อนฉ่ำๆเลยครับ ข้างใน กำลังแห้งครับแห้งแห้งแห้งแล้วก็อมชื้นหน่อย โอ้ยเนี่ย เผือกครับเผือกข้าวดำข้าวเหนียวดำก็เผือกเห็นไหม ก็จะใส่ถั่วดำลงไปลุงก็ไม่ใส่เพราะว่าถั่วดำมัน ละลายยาก เปื่อยยากครับนี่ท่านี้ก็ดินแล้วเนาะสิ โอ้ฉ่ำๆแล้วลุงขออนุญาตชิมให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยว ดูสิ โอ้ยมือบังกล้องโอ้โทษที เห็นไหมครับ โอ้ หวาน หอมใบเตย หอมใบเตยก็หวานด้วย ใช่ครับผมจะได้ อร่อยอร่อย โอเคนะครับผมนี่ก็ลุงเขาอนุญาตจบตรงนี้ก่อนเนาะนี่ เมืองนอกก็ได้ทานนะทำได้นะที่เมืองนอกถ้าเราขยันทำแล้วเรา มี เครื่องปรุงพอมีที่เครื่องปรุงเครื่องใช้พอ ได้เลยนะเมืองนอกยังทำได้เลยที่เมืองนอกนะครับผมลุงทำได้เลยโอเคเก่ง <laughs> โอเคครับผมลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะครับคุณก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ลุงด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยกัน ด้วยเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ